เดี๋ยววันนี้เรามาแลข้อดีข้อเสีย การหักยอด ต้นพริก เราจะหัก ตั้งแต่ต้นเล็ก หรือเราจะหักตั้งแต่ต้นโต หรือสูงเกินไป เดี๋ยวเรามาแลกันวันนี้ หรือในการปลูก ต้นกล้า เราปลูกแบบไหน เดี๋ยวจะให้ดู นี่ต้นที่เราปลูก ไว้แบบ หลายต้นในถางเดียว นี่คืออายุรุ่นเดียวกันหมดเลย พริกรุ่นเดียวกันหมดทุกต้น นี่รอไป 1 ฟุต หรือ 12 นิ้ว ข้อเสียมันคือ ถ้าปลูกแบบนี้เราไม่แยก มันจะ แน่นเกินไป อันนี้ควรแยกแล้ว ไม่ควรปลูก ไว้หลายอันที่ ไว้หลายต้นในถางเดียว ต่อไป ข้อเสียข้อที่สอง อันนี้สูงกว่า 1 ไม้บรรทัด ต้นนี้ 37 เซน ถ้าเราปล่อยแบบนี้แล้วเรามาเด็ดยอดทีหลังมันจะไม่สวย การแก้ไขต้นยาวนี้เราแก้ยังไง นี่นะครับ เรานับไปเลย เดี๋ยวแป๊บ นี่นะวิธีการแก้ไขต้นที่ยาว เราควรแก้ไขมันด้วย ตกกาไปประมาณ ให้เขาอยู่ที่ประมาณ 20 เซน 20 เซนแล้วเราตัดเลย ตัด ไอ้ต้นนี้ไม่ต้องทิ้งก็ได้นะ ถ้าใครทิ้งก็แล้วแต่ แต่ไม่จำเป็นต้องทิ้งก็ได้ เอามาปักต่อเลย เอามาปักไว้แบบนี้ แบบนี้ก็ขึ้น พอเขาติดแล้วเราค่อยหักยอดออกไป นี่ข้อเสียเขาจะอยู่แบบเนี้ย ถ้าแบบนี้มันสูงเกินทำแบบอื่น ทำแบบไหนอีกมันสูงเกินไป เอาข้อนี้เลยครับ ง่ายๆเมื่อเราทำเศร้าไหม ดู อันนี้ลูกก็จะออก นี่ เห็นไหม พอเราตัดตั้งแต่เล็ก นี่ก็เหมือนกันแต่ก่อนตอนนี้เป็นเหมือนกันเป็นแบบนี้ เรามาตัดทิ้ง ยอดเขาจะออกละ เราเอาตากแดดเลยก็ได้พวกนี้ ไม่จำเป็นต้องไว้ในลมเลยถ้าเราหักยอดเมื่อพวกเนี้ย แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาจะแตกมา มาตาเขามาเลยนะ เขาจะออกเร็ว ดูในกระถางนี้ กระถางนี้ผมหักไปเล็กประมาณ2 สัปดาห์ได้ละตอนนี้ เห็นไหมหญ้าออก เราก็เก็บง่ายถ้าเราปลูกในกระถาง นี่พอเขาขึ้นลง ออกดอกแล้วดอกจะมาแล้ว ดอกมากมา เราไม่ต้องให้เขาออก ตัดไปเลยประมาณนี้ ประมาณนี้ครับตัดทิ้งไป เราไม่ต้องให้เขาออกดอกก่อน ตัดทิ้งไป พอเป็นช่องแช่กันนี้ ไม่รู้ตัดตรงไหนตัดกิ่งนี้ดี ตัดอันนี้ดีไม่ต้องตัดนี่เลยครับ อีกอัน เหมือนกัน เราไม่ต้องมาตัดกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ตัด ข้อตรงนี้เลยเนี่ยครับ ตัดทิ้ง แล้วก็เรามาดู ดูอันไหนที่ควรไปโตได้ ก็ปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวรอเขาเยอะสักพัก เราถึงจะเด็ดไหม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้เขาแตกมาแบบนี้แตกให้กิ่งใหญ่ อันนี้มาทำตั้งแต่เล็กเขาใหญ่แบบปล่อยยาวเกิน ต่อไปมาเลขข้อดี นี่ข้อดี ตอนที่เราหักตั้งแต่เล็กต้นเล็กๆข้อดีก็เป็นแบบนี้ พอเราเห็นกิ่งอ่อนก็แตกมาไหม กิ่งนี้มันก็ไม่สำคัญหรอก ผมนี่เอาออก ออกประมาณนี้ มันก็อยู่ทรงนี้ เนี่ยข้อดีของเขา แตกกิ่งเร็ว เขาจะพุ่งไป ซ่องกิ่ง นี่ครับ พุ่งไป ถ้าเป็นแบบนี้ควรเอาไว้หรือเอาออกเลย ไม่ต้องไว้ เสียเวลา ไม่ต้องรุน เรานำไปได้สัก ประมาณเนี้ย เนี่ยคอเนี่ยจากดินลงมา เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางมันก็ต้องลือล้าน ไปเรื่อยๆ ดูกิ่งเขาออกมา อันนี้เป็นพริกจินดา ดูครับ ดูลำต้นเนี่ยเขา พอเราหักเป็นนี้ใช่ไหม เขาจะไปเลี้ยงลำต้นนี้เขาเลี้ยงลำต้นเขาให้แข็งแรงใหญ่ใหญ่โตแล้วก็ออก กิ่งออกผลมา ไม่ใช่ออกผลเลยออกกิ่งเพิ่มมาเรื่อยๆพอยาวได้สัก 10 เซนเราก็ตัด10 เซนเราก็ตัด ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ประมาณสัก2 เดือนทำไปแบบนี้ตลอดสัก2 เดือน 3 เดือน แล้วเราปล่อยให้เขาออกดอกทีนี้ เขาจะได้เป็นพุ่ม เดี๋ยวผมจะเอาวิธีเด็ดยอดตั้งแต่เล็กเล็กๆมาทำอะไรอีกรอบอันนี้เป็นการทำแบบ ต้นโตเลย ข้อดีของการเด็ดยอด เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่เลยในอีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้า